สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาสีข้าวอยู่เทิงภูพู้นเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดไร่ข้าวไว้เทิงภูพู้น ก็ผ่านมาเห็นสวนยางนี่นะครับ ก็เปิดกรีดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ต้นต้นบ่ค่อยใหญ่นะครับ มื้อเช้านี้น่าจะเพิ่งหยอดน้ำกรดไปนะครับ เห็นรอยหยอดน้ำกรดใหม่ๆเลยครับ ผมสังเกตแถวนี้หน้ายางเขาเจ้าคือบ่ค่อยชันนะครับ เป็นแบบเพียงๆจักหน่อยเนาะ ประมาณนี้ ถือว่าออกดีอยู่นะ อาจสิหากะมีดแรกก็ได้ครับ ต้นบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง สิเป็นพันธุ์ พันธุ์หยังล่ะ บ่ บ่รู้จักคือกัน ต้นน้อยๆ คือจั่งสิก็เปิดครับ องศามีดก็น่าสิเป็นองศากว้างจักหน่อยเนาะ น่าสิมีดแรกพี่น้อง น่าสิมีดแรก เปิดใหม่เนาะ แถวนี้เขาเริ่มฮิตปลูกยางกันหลายนะ ต้นนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด แถวนี้เขาเล่นยากันครับ สิใส่ยาเร่งกันเบิด บ่ใส่มันก็บ่ออก เขาเจ้ากรีดไปแล้วมันเมื่อยมันบ่ออก สิว่าสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังหั้นนะ ใส่ยาก็บ่เห็นตายจั่งซี้นะครับ กรีดมาหลายปีแล้วก็ยังออกคือเก่า ก็เลยพากันใส่เบิดบ้านนะครับ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ เอาล่ะพี่น้องพามาแวะเบิ่งซื่อๆดอกว่าแถวนี้มันต้นบ่ค่อยใหญ่นะ ก็เปิดกรีดแล้วเนาะ แต่ก็ถือว่าออกดีครับ มีดแรกก็ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะ แต่ใบก็บ่ค่อยงามปานใดครับ สวนผมก็คือกัน ทางนี้ก็ปลูกใหม่ครับ กำลังงามเลย ก็สิบ่ค่อยปลูกห่างปานใดครับ ประมาณสามเมตรนะครับ ระหว่างต้น ระหว่างแถวก็ประมาณสี่เมตร ถึงห้าเมตรครับ เดาจากสายตาครับ แล้วพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง